ตาต้า ตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวานตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนมีอะไรข้างในทายสิเจมส์
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะทำอะไรสนุกสนุกกันอีกนะ
เจนจะปลูกดอกไม้เพิ่มเหรอ
ใช่ มาช่วยกันปลูกเร็วตาต้า
เอาสิ เจนจะปลูกดอกอะไรบ้างเนี่ย
ฉันจะปลูกเยบิล่า กุหลาบ พุซ้อน แล้วก็ชบา
เป็นดอกไม้ที่สวยๆทั้งนั้นเลย อ้าว ช่วยกันปลูก
อ่ะตีตี้โตโต้ทายสิว่าอะไรอยู่ในกล่องนี้
ใบให้หน่อยสิเจมส์
2 มอง ไกล
เอ อะไรที่มีสองใช้มอง แล้วก็ต้องมองไกลๆบ้างนะพี่โตโต้
มีสองขาใช้มองไกลๆก็ต้องเป็นแว่นสายตา
ตีตี้จะตอบอย่างอื่นหรือเปล่า
ฉันก็คิดว่าเป็นแว่นสายตาเหมือนกัน
งั้นมาดูเฉลยกัน
อ้าวกล้องส่องทางไกลเหรอ
ใช่ กล้องส่องทางไกลมีช่องมอง2ช่อง ใช้มองและส่องดูระยะไกลๆ
แจ๋วมากเจมส์เราหาของมาให้เจมส์ทายบ้างได้มะ
ได้เลย เอาที่ยากๆหน่อยนะ
ไปหาของกันพี่โตโต้
ทำอะไรอยู่เหรอเจมส์ แล้วตีตี้โตโต้ไปไหนล่ะ
ตีตี้โตโต้ไปหาของมาให้ฉันทายน่ะ
มาแล้วยากสมใจเจมส์แน่นอน
ของพี่โตโต้กล่องหนึ่งและของฉันกล่องหนึ่ง
เอาของโตโต้ก่อนแล้วกัน บอกคำใบ้มาเลยโตโต้
คำใบ้ก็คือสั้นยาวเดิน
โอ้ย ไม่มียากกว่านี้แล้วหรอโตโต้
ถ้าไม่ยากก็ทายมาเลยเจมส์
ฉันให้พี่เจนกับตาต้าทายก่อน
พี่ว่าน่าจะเป็นของเกี่ยวกับการแข่งเดินระยะสั้นระยะยาว
ถ้าจะใส่กล่องมาได้ก็ต้องเป็นรองเท้า ใช่ไหมพี่โตโต้
รองเท้ายังไม่ถูก เอาเจมส์ทายบ้าง
ฉันว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับแข่งเดิน ฉันคิดว่าอาจจะเป็นนาฬิกา
ทำไมเจมส์คิดว่าเป็นนาฬิกาล่ะ
ก็นาฬิกามีเข็มสั้นเข็มยาวแล้วเวลาก็เดิน
จริงด้วย ถูกไหมโตโต้
มาดูเฉลยกันคำตอบก็คือ นาฬิกา
เย้ มาทายของตีตี้บ้าง ง่ายๆแบบของโตโต้ไม่เอานะ
ทายถูกหน่อยคุยเลยนะเจมส์
เรามีการลงโทษกันหน่อยไหมเจมส์
ได้เลย ถ้าฉันตอบผิดฉันต้องวิ่งรอบสนาม
แล้วถ้าเจมส์ตอบถูกฉันต้องไปวิ่งรอบสนาม
ได้เลย ขอคำใบ้3คำ
คำใบ้3คำก็คือยืดเหนียวสี
ยืดเหนียว สีเหรอ ไม่เห็นจะยากเลย
ไม่ยากก็ทายมาเก่งไม่กลัวกลัวตอบช้า
ยืดยืดเหนียวเหนียวก็ต้องเป็นหนังยาง แล้วหนังยางก็มีหลายสี
โอ้โห เจมส์คิดไวมาก ถูกไหมติตี้
หนังยางเป็นคำตอบที่ผิด
อ้าว ไม่ใช่หนังยางแล้วเป็นอะไรล่ะ ตีตี้โกงหรือเปล่า
ฉันไม่เคยโกงเจมส์ตอบผิดเตรียมวิ่งรอบสนามได้
ฉันขอดูเฉลยก่อนถึงจะยอมวิ่ง
ดูนะ ยืดเหนียวสีก็คือ ขนมชั้น เห็นไหมยืดยืดเหนียวเหนียวแล้วก็มีหลายสี
อ๋อ จริงด้วย
การเล่นทายสิ่งของจะช่วยน้องๆได้พัฒนาความคิดความจำและยังได้รับความสนุกอีกด้วย